สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรครับผม
มาจับแจกเลย หลังจากที่ทุกคนเล่นเกมกับเรานะคะ เราจะแจกกันในวันปีใหม่ก็คือวันนี้นั่นเองวันที่ 9 นะคะ เราขอโทษที่มาช้าเพราะว่าวันนี้มีธุระหลายอย่างนะคะ
ใช่
โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้เรามีคนเล่นกับเราไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เราจะอ่านชื่อผู้โชคดีนะคะ แล้วก็จับเลยแล้วก็จะได้รู้ว่าจะได้อะไรไปนะคะ ของรางวัลอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ
ใช่
คนแรกค่ะก็คือคุณพรลี่ปานพพานะคะ จับเลย
ใครจับ
มาฉันจับเองน้องแพรรี่ปานพพาจะได้อะไรไปนะคะ
อ่ะ
อันนี้นะคะเบอร์10ผ้าขนหนูลายมินเนี่ยน
เนียนให้ดูก่อน
อันนี้น้องแพร
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้
โอเคอันนู้นอันนู้นโอเค
อันนี้
คนแรกของเราได้ไปแล้วนะคะ
อ่ะคนถัดไปใครครับ
น้องการธิดาเล้าอรุณนะคะ บุตรจับเลย
น้องการธิดาอยากได้อะไรบอกพี่มาเดี๋ยวพี่จะจัดให้
เออมา
อันหนึ่งใช่ไหมอันนี้
เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวอ่านให้นะคะ คนที่สอง
ได้อะไรเอ่ย
แก้วน้ำสตาร์บัคลอยกระทงที่มีไฟ
ลอยกระทงสิ
edition ไฟอันนี้
ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่เหรอ
่ อันนี้นี่เป็นลอยกระทง
ลอยกระทงโอเค
นี่ให้ดูอันนี้ครับรับไปเลยนะ
นี่ลอยกระทง
เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไป
โอเค
คนที่สามใครครับ
คนที่สามก็คือ น้องนวพัฒน์สุขเกษมนะคะ
นวพัฒน์
พี่บาจะจับเองนะคะ
นวพัฒน์สุขเกษม
โอเค ได้กระบอกน้ำ Grand Opening Central มหาชัยนะคะก็คืออันนี้สีฟ้านะคะ
อันนี้ ใช่ Limited Edition เลยนะ
ถูกต้องยินดีด้วยนะคะคนที่สี่ก็คือ
โอเค คนที่สี่ครับผม
KN ชูกมลนะคะ จับนะคะ
อันนี้เป็น
KN ชูกมลเป็นแฟนคลับเรา
โอ้อันนี้เป็นแฟนคลับเรา
โอเค ได้วินนี่เดอะพูนะคะผ้าขนหนูวินนี่เดอะพู
วินนี่ผ้าขนหนูวินนี่ เอาไปเช็ดตัวเอ้ยเอาไปห่มเอ้ยเอาไปทำได้หลายอย่าง
ต่อไปนะคะก็คือคุณดวงนภาวันนี้สกุลพิทักษ์นะคะจับแล้ว
นี่ อะไรเนี่ย
ได้ กระบอกน้ำคอมซุงอันนี้
ของน้ำ ซัมซุง กาเล็กซี่โอ้โหเป็น
กล่องใหญ่มากมหึมามโหฬารนะคะก็คือข้างในเป็นกระบอกน้ำสีขาวสวยมากอ่ะเปิดก็เปิดอ่ะ
ข้างในก็ได้เป็นกระบอกน้ำ เปิดให้ดูแป๊บนึง นี่
นี่มีถุงให้ด้วยนะคะนี่ได้เอ๊ะมันทำไมได้แต่กระบอกน้ำนะไม่ได้โกงนะ
อย่างดีอ่ะ <laughs> ค
มีทุกอันจริงๆนะ
อ คนที่กล่าวมาคอแห้ง
<laughs> คนถัดไปนะคะ น้องตูนวิเศษสุดนะคะบุจับน้องตูนจะได้อะไรไปรอดูนะคะ
น้องตูนมาน้องตูน ได้อะไรนะครับ
น้องตูนผู้มีแมวสองตัวน่ารักมากชื่อบูธกับจอร์ดนะคะ
อ่ะ บูธกระจอด
ได้สายชาร์จแม่เหล็กยูกรีนนะคะ อันไหนเอ่ย Type C
อันนี้อะไร ไทซี เอาหยิบมาไทซีจะเป็นหัวกลมๆ
Type C อันไหนอ่ะ
อันนี้
อันไหน Type C เอาโอเค
หวังว่าน้องตูนจะใช้สายไทซี
ถ้าไม่ได้ให้แฟนนะคะถัดไป
ขอบไป
ก็เป็นคุณรัตนโชติสีหอมจันทร์นะคะ
คนนี้เขาบอกว่าอยากได้เตาย่าง อ่ะ
จะได้หรือเปล่านะ ขอให้ได้เตาย่างแล้วกันนะเอาไปประกอบกิจการ
ให้ป๋าจับด้วยป่ะ ใช่
ไม่ได้ <laughs> ได้กระบอกน้ำเอาไว้ดับความร้อนนะคะ
ก็บอกน้ำอันไหน
เกษตรศาสตร์ค่ะเฮ้ยทำไมออกแต่กระบอกน้ำไม่ได้โกงนะ
เกษตรศาสตร์
มีทุกฉลากนะเว้ย
อยู่เกษตรศาสตร์ก็บอกน้ำเกษตรศาสตร์
<laughs> ได้กระบอกน้ำอีก
ไม่เป็นไรครั้งหน้าเดี๋ยวมาหาเตาย่างกับบูธใหม่
แน่นอน อ่ะเอามาดิเฮ้ยต้องได้เตาย่างแหละ
อ่ะคนถัดไป
คุณแพรวเกียรติกำจายนะคะ
คุณแพรวเกียรติกำจาย
ได้ อุ๊ย อันนี้เหมาะกับมันมากกระเป๋าสะพายหลังเอสป
อะไรอะ โอ้โห
รีนะคะ military อันนี้แพรวได้อันนี้ไปนะคะ
อันนี้ โอ้โห
ยินดีด้วย
ไปเที่ยวป่าเลยไปเที่ยวป่า
<laughs> ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โหแจ๋วมากอะ
คนถัดไป คนถัดไป
ใครเอ่ย
พรมนัสเกษรศรีคนสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
คนสุดท้ายอ่ะ พิเศษเลย
จับขอให้ได้โชคดีแล้วกันนะ
ขอให้โดน อะไรอะ
ได้เตาย่างไร้ขวานออโต้
โอ้ย รางวัลใหญ่ออกกับคนสุดท้าย
คนสุดท้ายวันนี้ยินดีด้วยนะคะ
ก็คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเตาย่างออโต้นะคะ
โอ้โห เอาไปย่างกินฉลองหลังปีใหม่เลย นะ
ฉลองตรุษจีนมาเลยละกันยินดีด้วยนะคะ
โอ้โหยินดีด้วยนะ
เย้
ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตาม FATFAT นะถึงแม้จะไม่เยอะไม่มากก็ดีใจ
ใช่ ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วคือคุณพรวนัทก็คือเล่นเป็นคนสุดท้ายนะคะ
ได้
แล้วก็ได้เตาย่างไปนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
โอเค
เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันใหม่ในวันตรุษจีน เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าตรุษจีนนะคะ FATFAT จะแจกอั่งเปาเป็นอะไรนะคะฝากติดตาม
ว้าว
FATFAT ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ขอบอกว่าคราวหน้าใครที่เล่นแล้วก็มีโอกาสได้รางวัลอีกนะคะ
เราแจกกันไปเลย
ถูกต้องสำหรับวันนี้FATFAT ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย